สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OT Pokemon นะครับ
EP 3 EP 3
EP 3 นะครับ ผมนะครับก็อยู่ในเมืองโปเกมอนเซ็นเตอร์เมืองแรกนะครับ วันนี้เราจะไปกันเลยนะครับ
ไปเอาอีกนะ
ไปเอาหิน up นะครับเอ้ยไปเอาหิน up เวล25ก่อนนะครับโอ้โห เวลลดเลย ไม่ไหว แล้ว ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจอะไรของ OT นะครับ ก็เข้าไปในที่ Facebook นะครับ ณัฐพลพระนะครับณัฐพลพระนะครับเพื่อนผมนะครับ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษนะครับ
แล้วก็ทำมีเสียงคนไทย
แล้วก็อันนี้ง่ายๆเลยครับดัมดีเซลคนไทยนะครับ คนดังก็อย่างเงี้ย
ของผมของผม
ผมนะครับของผม คนดังก็อย่างเงี้ยเข้าใจเหรอโอ้โห
ดูเสียงหล่อมึงอีก
ผมนี่เสียงยิ่งโลๆอยู่ มาเลยครับ ตกมากนี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับที่ผมตีอยู่นะครับ มันก็ สำหรับเวลแรกๆนะ ก็อย่าเพิ่งไปสู้มัน เอาแบบเวลมาสัก20หรือ15ก่อน แล้วก็ค่อยไปจับสัตว์ให้ครบ6ตัวนะครับ แล้วที่ผมจะพาไปเอาหิน up นะครับ ก็ ง่ายๆเลย โอ้โห ชิวๆมากเลย แบบ ใครแบบเวล25ปุ๊บก็ทักเฟซมาได้เลยนะครับดัมดีเซลคนไทยหรือณัฐพลพระสวัสดิ์นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ย้ำนะครับภาษาอังกฤษ นี่ครับผมจะพาไปเอาเลยนะครับ เกะกะจริงๆเดี๋ยวฆ่าตายหมดเลย นี่ครับ เห็นไหมครับ ต้นไม้สีแดงนะครับ ต้นไม้สีแดงนะครับ แล้วคุณก็ ลงไปแล้ว แล้วก็ กดตรงนี้นะครับ ปุ๊บ นี่ครับ ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดใครไม่ไหวจริงๆ ใครแบบ เอาง่ายๆอ่ะ อย่าเอาธาตุไฟสู้ธาตุน้ำอ่ะ อย่างผมอ่ะ อย่าทำ มันทำให้ตายง่าย นี่ครับ ดูครับ ธาตุไฟสู้ธาตุน้ำ ใครชนะ
รถไฟ
ธาตุไฟโหดกว่า ทั้ง3ขี้โกง เอ้ย ตายดิ อี ฆ่ายากจริงๆว่ะ เวลยังไม่ถึงไหนเลย นี่ โห
บางทีถ้าผมไม่แหลกนะแม่งตายนาน
โห ถ้าเกิดไม่แหลกนะ ตายตั้งนานเราบอกให้ โอ้โห
ไม่อยากจะโม้เลย
นี่ ธาตุ นี่ ผมจะบอกให้ ใช้วิธีอย่างผมอ่ะ ธาตุน้ำสู้ธาตุพืชอ่ะดี
บางทีไม่อยากจะโม้
ไม่อยากจะโม้ผมนี่เก่งที่สุดแล้ว บอกให้ GM ยังมาขอเป็นอยู่เลย เป็น GM ได้ไหม เป็น GM ได้ไหม เถอะแม่ก็คุย หรือหาว่าขี้โม้ ถ้าเกิดใครผ่านตรงนี้ไม่ไหวก็ เอาง่ายๆครับ ใครกลัวว่าจะตายหรือว่าเวลแล้วก็มาหาได้นะครับ ทักเฟซเข้ามา
หรือไม่ก็ชื่อในเกม
ฮะ
หรือไม่ก็ชื่อในเกม
ไม่แน่ก็ชื่อในเกมนะครับ เจอนะ เจอดัมซ่าโปเกมอนก็เขียนว่า Facebook ผมก็ออนแล้วนะครับ ส่วนเพื่อนผมก็ชื่อนัทซ่าโปเกมอน แต่เติมตัว O ไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังสุดเลยนะครับ แต่อันนี้ก็ตัวใหม่ของเขานะครับ เขาเลยให้ผม ตัวเบอร์70ของผมนี่ โอ้โห กระหลงโป้งมาก ผมก็เล่นใหม่ๆ อย่างเงี้ยนะครับ EP ที่ 4 ก็อาจจะมีแขกรับเชิญมาเป็นเพื่อนนะครับ
ห้า ห้า
เอ้ย 5 นะครับ นี่
EP 5 EP 5
อันนี้ EP 3เนี่ย
เออ EP 4เขาทำ
EP 4 อาจจะมีแขกรับเชิญกับ EP 5 นะครับ อาจจะมีนะครับ ไม่แน่ กดคลิกขวานะครับ
ว่าดิ
ก็ได้หินอัพแล้วนะครับ
เอ้ย ไม่ EP 4ก็ EP 5นะ
ไม่ EP 4 ก็ EP 5 นะครับ ผมไปก่อน เนี่ย แค่นี้นะครับ แล้วผมจะพาไปเอาหินอัพเวล 50 เท่านั้นนะครับ ถึงจะเอาได้นะครับ ไม่ต้องเพิ่มเลือดแม่งหรอก อย่างเงี้ยก็ชนะ นี่ครับ พวกผมก็ขายสัตว์อยู่นะครับ เฉพาะผมจะดูตามเวลนะครับ ว่าคุณใช้ได้เปล่า ผมก็ขายไป
ดึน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 
นี่ครับ ลงไปข้างล่างนะครับ
น้ำ
ปุ๊บ
น้ำ น้ำ
ฮะ
EP 5กูให้มึงเป็นคนอัดนะไม่อัด ไอ้ที่เล่นที่มีแขกรับเชิญอะกูให้มึงอัดนะ ไม่อัด
โหตาย ตาย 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 เอ้า
มันแหลกจริงเลย
แหลกจุงเบย นี่ครับ ส่วนวิธีขึ้นนะครับ ก็เชือกนะครับ เห็นไหมครับ กดคลิกเข้าไป เห็นไหมครับ หลุมดำๆเนี่ย ตรงนี้ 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 เนี่ย ขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ผมจะพาไปเอาเลยนะครับ ขี้เกียจแล้ว ไปละ พาไปเอาเลย นี่ครับ ไปอย่างไว แล้วก็ตายอย่างไว เราเล่น นี่ครับ สู้แม่งไปเลย อย่าไปกลัว โปเกมอนเนี่ย แค่ตายแล้วเวลลดแค่นั้นแหละ
แค่แบบแค่
มันแหลกแค่ป่ะครับ นี่นะครับ มาแล้ว มาแล้ว
ไม่ใช่ตรงนี้ดิเหี้ยตรงนี้เราเยอะ
นี่ครับ นี่ครับ ผมจะดูครับ กดคลิกเข้าไปครับ ปุ๊บ เห็นป่ะครับ เวล 50 นะครับ เวล 50 และตอนนี้ผมกำลังจะกลับโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ย สัตว์ผมหายไปตัวนึงก็ ขายไปหมดแล้ว เอาเงินมาซื้อสัตว์ตัวอื่นใหม่ ใครอยากจะเจอกับผมก็ต้อง ออนประมาณสัก
เย็น เย็น
ตอนเย็นๆนะครับ ใครอยากจะเจอกับผมก็ตอนช่วงเย็นๆ เพราะผมก็มี
แล้ว
แฟนคลับเยอะ
กันครับ
ธุระมันเยอะอะ อย่างเงี้ย ติดสาวอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจหรอก
มันเข้าใจมึงไอ้สัส
นี่ครับ โอ้ ตอนนี้นะครับ ขอจบ
เอาดิยังไป PVP แล้ว
ไป PVP ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเจอผมนี่ ผมจะยืนอยู่อย่างนี้เลยครับ คอยเกรียน เอ้ย ไม่ใช่ครับ คอย สู้กับคนอื่นนะครับ นี่ครับ ผมจะพาไปนะฮะ นี่ครับ ผมจะยืนอยู่ตรงนี้แหละ ยืนเก๊กรออยู่ตรงนี้แหละ ผมอะ แก๊งพวกผมจะยืนอยู่ตรงนี้แหละครับ แก๊งชายชุดดำนะครับ จะยืนคอยอยู่เงี้ย ยืนอยู่เฝ้ายิ่งกว่าประตูยักษ์อีก ผมจะยืนคอยอยู่เงี้ยครับ ขอจบ part เพียงเท่านี้นะครับ
ไอ้นี่อย่าเพิ่งดิว่าดิเล่าเรื่องของแก๊งชายชุดดำกับแก๊งคริสไอ้แก๊งซานต้าเลย
อ๋อ
ไอ้บอดีมีเรื่องเล่าเลย
ผมจะมีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับ ผมนี่ก็เป็นคนไทยธรรมดาเนี่ย
วันนี้เป็นรองหัวหน้าแก๊งชายชุดดำเลย
ผมก็เป็นรองหัวหน้าแก๊งเนี่ยครับ แต่ผมก็เรียนอยู่เนี่ยครับแถบสมุทรปราการเองนี่นะครับ แต่ มันมีเรื่องเล่า ก็อยากจะเล่าให้ฟังอยู่ก็เล่าเลยนะกัน
นี่ในเกมไอ้สัส
ในเกมนะครับ หมู่บ้านผมเนี่ยมันเด็กมันเยอะ แต
วันนี้คนเล่นเกมนี้ก็เยอะ
่ คนเล่นเกมนี้เมื่อก่อนก็มีเยอะอยู่ แล้วทีนี้มันมาขัดแย้งกันขอสัตว์ก็ไม่ให้กันใช่ไหมครับ ทีนี้มันก็เลยตั้งแก๊งขึ้นมาเองเลย ก็บอกว่าเฮ้ยแก๊งมึงเจอแก๊งกูเปล่า อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ว่าดิไอ้สัตว์ไอ้ทำพ่อกูอัดคลิปอยู่เลย
ไอสัตว์เอ้ยโอไอน้ำพ่องไอสัตว์กูอัดคลิปอยู่ไอ้เหี้ย
ครับแล้วต่อ
กลับหนีก่อน แล้วต่อกันนะครับ ผมก็ ยังไงอ่ะ
วันนี้มี
มันก็มีคนชื่อเบลนะครับ
หัวหน้าแก๊งสันต้า
หัวหน้าแก๊งนะครับ มันจับสัตว์โหดได้เฉยครับ ทีนี้มันแกล้ง เอาง่ายลูกพี่ผมนะครับ มันแบบยังไงอ่ะไอ้ชี้นี่ก็ตามจังเลยสัตว์ตามตึกอ้องเหรอ ไอ้เหี้ยตามจังเลย
พูดต่อที่เวลา
แล้วก็ มันนะครับ
เนี่ย
ไอ้เบลนี่มันจับพวก
อยู่นี่
ไฟก้อน หรืออะไรได้นะครับ มันก็เลยแบบมาทำมันโชว์แก๊งพวกผม
ต่อเลย
แล้วทีนี้มันก็เลยขอรหัสคืนนะครับ ขอรหัสคืนจากพี่เพื่อนของผมนะครับ เอาง่ายรุ่นพี่ของผม ทีนี้มันเอาคืนไปเสร็จ มันก็บอกว่า อู้แก๊งชายชุดดำกากว่ะเจอแก๊งซันต้าหรอก ผมก็เลยด่าแม่ง
ว่าดิ แล้วแก๊งซันต้ามีคนเยอะกว่าแก๊งชายชุดดำ
แก๊ง ซันต้าก็มีคนเยอะว่ะ แก๊งชายชุดดำนะครับ ทีนี้พี่ผมเหมือนใส่ ก็เลยเติมบัตรแม่งไปเลย เติมบัตรเสร็จ ก็เลยโหดกว่า ก็หาจับสัตว์โหดๆแล้วก็เอามาให้พวกแก๊งพวกผม ทีนี้ มันก็เลยเลิกเล่นไปเลยครับ ไอ้แก๊งซันต้าหัวควยเนี่ยก็เลิกเล่นไปเลย
ว่าดิ
ใคร
ว่าดิ ถ้าเก่งจริงเขาไม่ได้วัดกันที่จำนวนเลย
ถ้าเกิดเก่งจริงเนี่ยเขาไม่วัดกันที่จำนวนเขาวัดกันที่สัตว์ครับ
วัดกันว่า
เหมือนไอ้เมฆอะชื่อเฟซมันชื่อว่าอะไร
ผมไม่
ชื่อเฟซมันชื่อว่าอะไรโกเมฆนี่แหละครับ มันมีปลาคิง6ตัว คิดดูเอาอ่ะ ปลาคิงเต็มคลังเลยไปจับมันทำพ่อมันหรือไงยังไม่รู้เลย ไอ้เหี้ยปลาคิง6ตัว บ้าเปล่าใครจะใช้ ถูกป่ะครับ ผมขอจบ part
จบคลิป
เพียงเท่า จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ของครับ
วันนี้เจอกัน EP 4
เจอกัน EP 4 นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย EI จังเลยไอ้สัตว์
ไอ้ขวยเอ้ยบอกแม่ง
EI เอ้า